สวัสดีครับผม ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube นุร้อยเอ็ด channel นะครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่อาศรมฤาษีเณรธาตุพุทธคุณนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับ มาขอโชคขอลาภนะครับ มาส่องหวยเด็ดนะครับ หวยในอ่างน้ำมนต์นะครับงวดที่แล้วนะครับ ผมไม่ได้เดินทางมานะครับ เนื่องติดธุระนะครับ งวดนี้นะครับ งวดวันที่ 16 ตุลาคมนะครับ 2563 นะครับ ผมจะพาเพื่อนๆทุกคนนะครับ ขึ้นไปกราบไหว้แล้วก็ส่องหวยในอ่างน้ำมนต์นะครับ ว่าจะมีตัวเลขอะไรบ้างนะครับ ตอนนี้ก็บรรยากาศก็ครึ้มๆนะครับ มีฝนนะครับ ปลายฝนต้นหนาวนะครับ ช่วงนี้ก็ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม เดี๋ยวเราจะเดินไปบริเวณข้างหน้านะครับ แล้วก็ขึ้นไปกราบไหว้นะครับผม นี่นะครับเป็นบรรยากาศนะครับ ตอนนี้ก็ เป็นเวลาเที่ยงนะครับผม เที่ยงเดี๋ยวผมจะเดินอ้อมไปบริเวณข้างหน้านะครับผม เนี่ยครับผู้คนก็ศรัทธานะครับ ก็เดินทางมากราบไหว้เยอะแยะมากมายเลยนะครับผม อันนี้ก็เป็นจุดเช็คอินนะครับ ของอาศรมฤาษีเณรนะครับผม เดี๋ยวผมพาเดินชมบรรยากาศนะครับ ที่นี่ก็มีจุดถ่ายรูปสวยงามเยอะแยะนะครับผม จุดเช็คอินนะครับ บริเวณ ด้านหน้านะครับ เดินเข้ามาก็จะ เห็นองค์ปู่ย่านะครับ องค์พญานาคสวยสดงดงามนะครับ เด่นสง่านะครับ งวดนี้งวดวันที่ 16 ตุลาคมนะครับ 2563 นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆขึ้นไปส่อง หวยเด็ดนะครับ หวยในอ่างน้ำมนต์นะครับ ว่าจะมีตัวเลขอะไรบ้างนะครับผม ตอนนี้เราอยู่บริเวณ ทางด้านหน้านะครับ ที่เห็นอยู่ตรงหน้าเป็น องค์ปู่ฤาษีพรหมเมศนะครับ องค์ใหญ่นะครับ ก็ ดำเนินการก่อสร้างไปเรื่อยๆนะครับผม นะครับผมเดี๋ยวเราขึ้นไปบริเวณข้างบนนะครับ ไปกราบไหว้นะครับขอพรขอโชคขอลาภนะครับบริเวณข้างบน ศาลาบุญช่วยนะครับผมอาศรมฤาษีเณรธาตุพุทธคุณนะครับ เดี๋ยวขึ้นไป บูชาพานฟักทองนะครับ เพื่อกราบไหว้นะครับขอโชคขอลาภนะครับ
แถมธูปตัวเลขให้นะครับ แถมธูปตัวเลขให้ทุกอันในพานฟักทองใครที่บูชาพานก็จะได้ธูปตัวเลขจุด นะครับ
เดี๋ยวเราพ่อบอกว่า อยู่ตรงพานฟักทองครับมีธูปเสี่ยงดวงด้วยนะครับเดี๋ยวเรา จะไป บูชานะครับผม
ก็เริ่มจากตรงนี้ฝั่งเชือกแล้วผ่านหน้าช้างนะครับอย่าลอดใต้คอต้องผ่านด้านหน้า
ตรงนี้ก็ มีผู้คนนะครับ ศรัทธานะครับมากราบไหว้ปู่ฤาษีพรหมเมศนะครับผม ก็ ตอนนี้ก็เป็นเวลา จะบ่ายโมงนะครับผมท่านอาจารย์ก็น่าจะทำ พิธีอะไรเสร็จที่เรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวเราไปกราบไหว้กันนะครับ
เนี่ยเริ่มจากตรงนี้ครับลอดไปแล้วก็ไปผ่านหน้าช้างช้างก็มี3เสียนผ่านด้านหน้าเขาเรียกว่าความหมายคือจะได้ผ่านเขี้ยวผ่านงาผ่านอุปสรรค ถ้าเราไปลอดใต้คอมันไม่ได้ผลอะไรนะครับต้องลอดท้องไปแล้วไปผ่านข้างหน้า นั่นแหละครับ3รอบใหญ่ถูกต้องครับพี่ผู้ชายเข้าใจถูกต้องถูกต้องใช่ครับ
ค่ะจุดแรกนะคะมาด้านนี้เลยจ้ะไหว้ขอพรปู่นะคะ ค่ะฟักทองเป็นไม้มงคลนะคะคนได้ฟักเงินฟักทองฟักโชคฟักลาภให้เราค่ะด้านนี้เลยจ้า ค่ะมาด้านนี้เลยลูกไหว้ขอพรปู่นะคะ อยากได้อะไรให้อธิษฐานขอปู่จ้ะ
อันนี้เป็นจุดที่บ้านได้นะครับวันที่15
ฟักทองเป็นไม้มงคลนะจ๊ะเราไหว้ขอพรปู่จ้ะ
เดี๋ยวเราจะเลือกเอานะครับอยู่ข้างในมีธูปเสี่ยงดวงด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราจะ
ค่ะชุดละ100 บาทด้านนี้ลูกไปจุดธูปด้านนู้นเลยค่ะ
นี่โอเคเราได้กันแล้วนะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตกราบไหว้ก่อนนะครับ อันนี้เป็นธูปเสี่ยงดวงนะครับเดี๋ยวเรา
ตัวเลขสี่เหลี่ยมเล็กๆที่แถมให้ไปเก็บไปจุดที่บ้านนะอย่าเอาไปทิ้งนะครับ
จะไปขอโชคขอลาภ ดูตัวเลขในธูปนะครับผมเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนนะครับ
บางคนไม่รู้ว่าไปทิ้งนะว่าเศษธูปนะครับ
คนได้ฟักเงินฟักทองฟักโชคฟักลาภเลยนะคะจุดธูปเลยค่ะได้ทานนะคะ
ที่เราไปใช้เรื่องที่ไปโดน
ค่ะซื้อทางขอให้เราเรียก
เอาแล้วปลา
เรียกโชคเรียกลาภนะครูมาโตยมาทุก
โอเคนะครับเราก็กราบไหว้เสร็จที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาส่อง ตัวเลขในอ่างน้ำมนต์นะครับ ว่าจะมีตัวเลขอะไรบ้างนะครับผม
ถวายให้ปู่จ้ะ ค่ะบูชาพานครูได้เลยค่ะ100 บาทจ้าไหว้ขอพรปู่นะคะ
ลองเอาแม่เอาเงินใส่เข้าไปดิ เอาเงินใส่เองใส่เองเหลือบ้างไม่ขอด้วย
เดี๋ยว
ใส่ตู้เลยลูก ค่ะถวายฟักทองให้ปู่ยังจ้าถวายฟักทองก่อนนะคะ
เลข โทรศัพท์ถ่ายไว้
นะคะแนะนำถวาย
ไปดูที่บ้านกันนะ
มีอะไร เยอะๆเชียว
ใส่เอง
ค่ะจริงๆถ้าเด็กนะคะใส่บาตรก็ได้นะคะบางทีหยอดนมตัวเลขมันเป็นเทียนแล้วหักได้ อาจารย์จะทำพิธีช่วงเช้าถ้าจะเจออาจารย์ต้องมาช่วงเช้าเสาร์อาทิตย์ ทุกที่จะถ่ายได้ ค่ะฟักทองถวายปู่นะคะยกออกจากพานนะคะหนูไปปักธูปก่อนลูกไปปักธูปก่อนนะคะ จ้ะ ไหว้ครูก็ปีหน้ากุมภา ปีหน้า6 7 8จ้ะถ้าว่างมาก็วันที่2วันเกิดอาจารย์ค่ะอาจารย์เกิดวันที่22จ้ะ ถ้าว่างก็มานะคะใครมาเข้าพิธีอาจารย์จะ22 ตุลา23อาจารย์ก็ไหว้ เสด็จพ่อร5 22 22คนเยอะจ้ะ แต่ไม่ต้องเป็นหาจ้ะ30 บาท
มอง
ความอุดมสมบูรณ์นะอยู่ในย่านเฉพาะของเขาขอเอาการขอแล้วเขาเรียกเงินเรียกทองกระเป๋าแต่ที่ไม่มีกระเป๋าที่มีเนี่ย ขอ
มันเป็นม้วนอย่างนั้นเป็น ไม่ใช่ ให้นะครับ อยากก็แก่นะครับ ตังไปไหนหมดดิ
ใช่มันทองไหลมาเทมานะคะ
ครับเชิญเลยนะครับที่สารช่วยคนนะครับ
ยังไม่เห็นเลย
สำหรับผู้ที่ เดินทางไปสู่ซีเดนแล้วนะครับก็กลับเชิญนะครับ ขึ้นบนก่อนนะครับที่สารช่วยนะครับ เพื่อไปบูชานะครับผ่านพระทองก็ผ่านพืชมงคลนะครับ ผ่านละ100 บาทนะครับ กราบเรียนเชิญเลยนะครับที่สารช่วยด้านบนนะครับ
สาธุนะครับน้องกุมารทองเจ้าสัวเฮงรับทรัพย์นะครับวันนี้ ผมนะครับ ได้พาเพื่อนๆนะครับมาขอโชคขอลาภนะครับผมก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนที่รับชม คลิปนี้อยู่นะครับ ขอจงมีโชคมีลาภนะครับ ร่ำรวยร่ำรวยเฮงๆรวยๆกันทุกคนด้วยเถิดนะครับสาธุถูกหวยรางวัลใหญ่กันทุกคนนะครับน้องกุมารทอง เจ้าสัวเฮงรับทรัพย์นะครับ
หมดโศกนะคะหมดโรคหมดภัยนะคะ หมดเสนียดจันไรนะคะเงินทองไหลมาเทมาเยอะๆนะคะ รวยๆเฮงๆนะคะรวยๆเฮงๆนะคะรวยๆเฮงๆนะคะโชคดีโชคดีโชค
สาธุสาธุสาธุ โอเคเดี๋ยวเรา เก็บภาพบรรยากาศข้างล่างให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้ชมกันนะครับ ตอนนี้ก็ ผู้คนก็ หลั่งไหลกันมาเรื่อยๆนะครับ วันนี้ก็มีละอองฝนนิดนึงนะครับ น่าจะ อยู่แบบนี้ทั้งวันนะครับ ปลายฝนต้นหนาวนะครับผม บรรยากาศตรงลานจอดรถนะครับ เดี๋ยวเราจะไปชม ข้างหน้านะครับผม ฝั่งด้านนี้นะครับก็มี ปลาให้ปล่อยนะครับมีลูกชิ้นมีเครื่องดื่มนะครับผม เรามาชมบรรยากาศ ทางด้านหน้านะครับ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะครับ นี่ก็คือ บริเวณทางด้านหน้านะครับ มากี่รอบกี่รอบก็ มาถ่ายตรงนี้นะครับเพราะว่า สวยงามครับ สวยงดงามมาก นี่ครับ สง่ามาก ท้าวเทพสุวรรณนะครับ
เอาเออน่ะเออ ทำไมบางครั้งมันก็ไม่ปากชมพูอะแล้วแต่เลย
เราก็ขึ้นไปกราบไหว้นะครับขอโชคขอลาภขอพรกับปู่ฤาษีพรหมเมศนะครับส่องอ่างน้ำมนต์แล้วก็ลงมา ขอพรน้องกุมารทองเจ้าสัวเฮงเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ งวดนี้นะครับงวดประจำวันที่ 16 ตุลาคม 63 นะครับก็ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆนะครับใครที่เข้ามาแล้วนะครับยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมฝากกดติดตามกดกระดิ่งนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ วันนี้ก็ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆนะครับเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ขอบคุณมากมายนะครับที่เข้ามารับชมนะครับก็ขอฝากคลิปอื่นๆของผมด้วยนะครับผมเจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ไปก่อนสวัสดีครับ